ทีมผู้พัฒนา Assassin's Creed Shadow ไม่อยากให้คุณใช้การลอบสังหารแบบครั้งเดียวจบหรือ One Shot Assassination เพราะทีมผู้พัฒนาอยากให้คุณได้ลองระบบการต่อสู้ใหม่ๆของตัวเกม ที่ผู้พัฒนาบอกเองเลยว่า ออกแบบเป็นอย่างดี สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า Assassin's Creed Shadow นั้นเป็นอีกหนึ่ง Assassin's Creed Series ที่มี gameplay ในรูปแบบของ อาร์ พี จี นั่นเองนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มี Assassin's Creed ที่เป็น อาร์ พี จี มาแล้ว สาม ภาคนะฮะไม่ว่าจะเป็น Origin Odyssey แล้วก็ Valhalla นั่นเองนะ ซึ่งก็มีหลายๆคนนั้นก็ชื่นชอบในระบบ อาร์ พี จี อยู่ไม่น้อย แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ไม่ค่อยโอเคกับระบบ อาร์ พี จี สักเท่าไหร่นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่น Assassin's Creed สายคลาสสิกนั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะ ตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาค Rogue เนี่ย รูปแบบสไตล์การเล่นเนี่ยยังเป็นระบบแบบคลาสสิกอยู่ ยังไม่มีความเป็น อาร์ พี จี เข้ามาผสมนะฮะ ก็คือระบบเกมเนี่ยจะค่อนข้างตรงไปตรงมานะฮะ ก็คือฟันก็คือฟัน เคาน์เตอร์ก็คือเคาน์เตอร์ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้ Hidden Blade ทิ่มศัตรูครั้งเดียวจอด พอมาเป็นภาค อาร์ พี จี ปุ๊บ ปัญหาส่วนใหญ่ของผู้เล่นสายคลาสสิกที่ประสบพบเจอก็คือ ไม่สามารถใช้ Hidden Blade เนี่ยสังหารศัตรูได้เพียงครั้งเดียวนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าพอมาเป็นระบบ อาร์ พี จี ปุ๊บ การต่อสู้รวมถึงการลอบสังหารเนี่ยจะต้องผูกกับเลเวลของตัวละครนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าผู้เล่นสายคลาสสิกส่วนใหญ่นั้น ไม่โอเค ซึ่งหลังจากไตรภาค อาร์ พี จี ผ่านไปนะฮะ การมาถึงของ Assassin's Creed Mirage เนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้เล่นสายคลาสสิกอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสามารถทำได้ด้วยการลอบสังหารเพียงครั้งเดียวเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้ผู้เล่นคลาสสิกส่วนใหญ่นั้นโอเคกับระบบการต่อสู้ในเกม Assassin's Creed Mirage ซะส่วนใหญ่นะฮะ ต่อมาทาง Developer เองเนี่ยก็มีการประกาศออกมาว่าสามารถเลือกโหมดที่จะสามารถสังหารศัตรูได้เพียงครั้งเดียวหรือที่เรียกว่า One Shot Assassination นั่นเองนะฮะ แต่แต่ทาง Developer นั้นไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นวิธีนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะเนื่องจากว่าทางผู้พัฒนาเองเนี่ยเขามีความภูมิใจที่จะนำเสนอรูปแบบการต่อสู้ใหม่ๆที่ใส่เข้ามาใน AC Shadow นั่นเอง ซึ่งทาง Developer เองก็บอกว่าคุณจะเล่นแบบ One Shot Assassination ก็ได้ แต่คุณจะพลาดในส่วนของระบบ perk หรือระบบอัปเกรด skill ต่างๆ ที่ทางตัวเกมนั้นหยิบยกมาให้เล่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวเป็นอย่างไรนั้น มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งหัวข้อข่าวก็จะบอกว่าตัวเกม Assassin's Creed Shadow เนี่ย ทาง Ubisoft เองเนี่ย เขาไม่อยากให้เราเหล่าผู้เล่นเนี่ย เล่น Assassin's Creed ในสไตล์แบบ One Shot Assassination นั่นเองนะฮะ เนี่ย อย่างที่บอกคือทาง Developer ของฝั่ง Ubisoft เอง เขาก็ไม่แนะนำให้เล่นวิธีนี้นะ เพราะว่าเราจะพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างไปนะ แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนพอเห็นวิธีนี้เข้าไปปุ๊บ ส่ายหน้าทันทีทันใด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้เล่นนะฮะว่าจะเล่นแบบไหนก็ได้ในเมื่อคุณเสนอมาแล้วว่าเราสามารถสังหารศัตรูได้เพียงรอบเดียวหรือ one shot assassination แล้ว เราก็อยากเล่นวิธีนี้อย่างเดียวก็ได้ปะไม่ต้องมาแนะนำอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะมีคำสร้อยที่คอยบอกว่า Ubisoft เองเนี่ยก็ต้องการให้เหล่าผู้เล่นเนี่ยได้ทดลองรูปแบบการเล่นแบบใหม่ๆแทน experimenting with new mechanic instead นะครับแปลว่าอะไรก็คืออยากให้ทดลองระบบ mechanic ใหม่ๆ แทนที่จะเป็น one shot assassination นั่นเองนะ คือบอกเลยว่าถ้าผู้เล่นสายคลาสสิกเจอข่าวนี้เข้าไปปุ๊บก็คงจะส่ายหน้ากันเป็นแถบนะครับเพราะยังไงผู้เล่นคลาสสิกก็ชอบเล่นวิธีแบบคลาสสิกเสมอนะฮะตรงนี้ ในส่วนของรายละเอียดข่าวเป็นอย่างไรนั้น มาดูกัน ในส่วนของไฮไลท์มีอะไรบ้างนะฮะ หัวข้อแรกเลยเนี่ยเขาก็บอกว่า One Shot Assassination เนี่ยถูกเอาออกไปตั้งแต่ไตรภาค อาร์ พี จี ที่ผ่านมานั่นเองนะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่โอเคกับวิธีการนี้นะ ที่ไม่สามารถสังหารศัตรูได้ในครั้งเดียวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ เพราะว่าการเข้ามาถึงของระบบ อาร์ พี จี นั่นเองนะ ที่ต้องผูกทุกอย่างเข้ากับเลเวลของตัวละครแม้กระทั่งการลอบสังหารนั่นเองนะฮะ ก็คือถ้าเลเวลตัวละครน้อยกว่าศัตรูที่จะเข้าไปลอบสังหารปุ๊บ ตัวละครจะไม่สามารถลอบสังหารได้หรือทำ damage ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ ก็คือไม่ถึงตายนั่นเอง มันเลยทำให้เหล่าผู้เล่นคลาสสิกส่วนใหญ่นั้น ไม่โอเคกับสิ่งนี้ หัวข้อต่อมาก็บอกว่าทาง AC Shadow เองเนี่ยก็มีระบบในส่วนของการ toggle ระบบ One Shot Assassination เข้ามาให้ด้วยนะฮะเออ อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีตรงที่ว่าใครที่ไม่ชอบระบบเลเวลที่จะเข้ามาผูกกับการลอบสังหารนั้น ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะ ก็คือหมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ระบบ One Shot Assassination เนี่ยทางเกมเขาก็ให้มาด้วยเป็นกรณีพิเศษนะ ก็คือใครอยากเล่นสไตล์คลาสสิกทิ่มครั้งเดียวตายก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้เลยก็โอเค ถือว่ารอดตัวไปหัวข้อต่อมาก็บอกว่าทาง Ubisoft เองก็ให้ความเห็นว่าใน option ดังกล่าวเนี่ยที่มีการเปิดปิด One Shot Assassination เนี่ยถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ player ที่อยากจะเล่นแบบสไตล์คลาสสิกแต่ทาง Ubisoft เองก็บอกว่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้เรียนรู้และทดลองระบบการต่อสู้แบบใหม่ๆของตัวเกมที่จะนำเสนอมาให้อีกทีหนึ่งนะฮะก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้เล่นเลยว่าอยากจะเล่นแบบอะไรใหม่ๆสไตล์ อาร์ พี จี บ้าง หรืออยากเล่นแบบคลาสสิกเลยนะฮะก็คือ One Shot Assassination นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอดูตัวเต็มว่าไอ้ระบบเปิดปิดตรงนี้มันอยู่ส่วนไหนของตัวเกมกันแน่นะฮะถ้ามันมีจริง เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่าเราจะเล่นแบบ One Shot Kill หรือเล่นแบบ อาร์ พี จี สไตล์นะฮะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งตัวเกม AC Shadow เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เติมเต็มความฝันให้กับทาง Ubisoft ในแง่ของเกม Open World ที่มี setting ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะสืบเนื่องมาจากผลตอบรับที่เป็นไปในทางบวกนะฮะ positive impression รวมถึง preview ของสื่อต่างๆ ที่ค่อนข้างออกมาทางที่ดี ทางแฟนๆ เองก็มีความตื่นเต้นที่จะเรียนรู้ระบบอะไรต่างๆ เพิ่มเติมที่ตัวเกมนั้นพยายามนำเสนอออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Twitter นะฮะก็มี gameplay ใหม่ๆ และรูปแบบต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้คุณผู้ชมได้ลองไปสังเกตดูนะฮะก็จะมีบางคลิปที่ มันยังเป็นตัว preview อยู่หรือบางคลิปเองก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตัวที่ทาง Ubisoft นั้นให้เหล่ายูทูบเบอร์ที่เป็น partner กับทาง Ubisoft เนี่ยได้เล่นล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ให้มาทำ footage ออกมาให้ Ubisoft เขาเอามา present อีกทีหนึ่งก็เป็นได้นะฮะ Ubisoft เองก็ได้นำเสนอในส่วนของการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นในส่วนของระบบการต่อสู้รวมถึงระบบ parkour ต่าง ๆ นะที่ปล่อยออกมาเป็นคลิป footage gameplay ต่าง ๆ ในช่องทาง Official ซึ่งทาง Ubisoft เองก็ได้ประกาศออกมาว่าได้นำระบบ mechanic ที่แฟน ๆ ส่วนใหญ่นั้นชื่นชอบกันนั่นก็คือ One Shot Assassination นั่นเอง การลอบสังหารศัตรูเพียงครั้งเดียวจบเลยนะฮะ ถึงอย่างไรก็ตามทาง Ubisoft เองก็ยังคง recommend ที่จะหลีกเลี่ยง gameplay แบบนี้ เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ปุ๊บจะเกิดอาการเอ๊ะกันเลยทีเดียว เท่ากับว่า Ubisoft เนี่ยห้ามไม่ให้เราเล่นแบบคลาสสิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อ Ubisoft ให้ทางเลือกมาแล้วเนี่ยก็ต้องให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกเป็นอิสระดีกว่า แล้วทำไมถึงต้องมาห้าม player ไม่ให้เล่นสไตล์คลาสสิกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งทำไมมาถึงสำคัญนักล่ะ Why it matter ถ้าการลอบสังหารเพียงครั้งเดียวหรือ one shot assassination เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่แฟรนไชส์ของ Assassin's Creed มาโดยตลอดจนกระทั่งการมาถึงของ Assassin's Creed Origins นะที่ทำการยกเลิกในส่วนของไอ้ท่า one shot assassination ออกไป ก็เลยกลายเป็นว่าระบบการต่อสู้ต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งการลอบสังหารเนี่ยต้องผูกอยู่กับเลเวลของตัวละครนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าสายคลาสสิกเนี่ยไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรงนะ แต่ถ้าใครเป็นสาย อาร์ พี จี อยู่แล้ว ก็คงไม่มีปัญหากับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ทาง ไอ จี เอ็น เนี่ยออกมานำเสนอนะ ในส่วนของงาน ไอ จี เอ็น Fan Fest สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะ ก็คือมันจะมีอยู่ section หนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับ Assassin's Creed Shadow นะ ซึ่งทาง Developer คนนี้นะฮะเขาก็มาบอกเองเลยว่าเขาอยากนำเสนอในส่วนของระบบ gameplay ใหม่ๆ แต่ทาง Developer รู้อยู่แล้วว่าผู้เล่นคลาสสิกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจในระบบการที่จะต้องผูกกับเลเวลอยู่ตลอดเวลานะฮะเขาก็เลยมีทางเลือกในการทำ One Shot Assassination เป็นทางเลือกเสริมขึ้นมานั่นเองนะฮะ แต่ทาง Developer เขาก็ยังยืนยันอยู่ดีว่า เล่นของใหม่ดีกว่านะฮะ ประมาณนั้นเดี๋ยวให้เปิดดูคร่าวๆกันแล้วกันนะฮะ
To talk a little bit about the assassination portion, are guaranteed assassinations back, or is it all locked to kind of um, power progression and scaling?
Uh, we offer the option if you want to just uh, like just assassinate everyone, you can use the option, but it's not the way uh, we intend you to play. Uh, we made the system that I feel it's, it's quite, uh, quite fun, <laughs> honestly, because you have perks that is, uh, linked to different type of, um, gear piece or weapon that, uh, allow you to assassinate, uh, with more chunk, but also in more, uh, different sys-, uh, like situation. For example, you can have a perk that boosts your air assassination. So if this guy is too strong, you need to look around. Oh, okay, maybe I will, uh, will use this rooftop to assassinate the guy. You have other that, uh, if you are at night, uh, you, you, you are stronger in your assassination. So when the night comes, it's, it's best to use that way and, and do those things. So it makes you Uh, kind of change the way you play and look a bit more at the environment to, to play with the assassination.
ทาง Developer ก็บอกเองเลยว่าทางเราเนี่ยก็มีในส่วนของระบบ One Shot Assassination มาเป็นทางเลือกให้ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกได้ แต่มันจะสนุกอะไรล่ะ ถ้าในเมื่อคุณใช้แค่ One Shot Assassination อย่างเดียว เพราะเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยก็มีระบบ perk ระบบ skill ต่างๆ ที่เอามาช่วยเสริมในส่วนของการลอบสังหารให้มันมีความสนุกยิ่งขึ้น หรือมีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นในส่วนของ perk ต่างๆ ที่ต้องเอามาใช้ร่วมกันกับสภาพแวดล้อมภายในเกมด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งความรู้สึกของทาง Developer เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ทุ่มเทในส่วนของระบบ perk และ skill ต่างๆเนี่ยออกมาอย่างเต็มที่เพื่อให้ผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยมีทางเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ควรจะยึดติดอยู่กับการลอบสังหารได้เพียงครั้งเดียวนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าคุณผู้ชมจะโอเคกับที่ Developer นั้นพูดหรือไม่นะ แต่เชื่อว่าในเวลานี้คุณผู้ชมก็คงบอกว่า ไม่โอเคอยู่ดี ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทาง ไอ จี เอ็น นะฮะ ในงาน ไอ จี เอ็น Fan Fest สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ทาง Director อย่างคุณชาลส์เบนวอร์นะฮะ ที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้ ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการลอบสังหารในรูปแบบต่างๆ รวมถึงระบบ stealth ที่ทาง Developer นั้นใส่เข้ามานั่นเองนะฮะ ทาง Director เองเนี่ยก็มีการ confirm แล้วว่าก็มีระบบที่เราสามารถลอบสังหารศัตรูได้ในทันทีกับทุกศัตรูด้วยเพียงปุ่มปุ่มเดียวนะฮะ อันนี้แหละคือวิธีการเล่นแบบสายคลาสสิกนั่นเองนะฮะ แต่ทาง Director เองเนี่ยเขาก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอย่างทันควันเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทาง Developer เนี่ยตั้งใจที่จะให้เล่น way นั้นนะฮะ เพราะเนื่องจากว่ามันมีรูปแบบการ stealth เนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายมาให้อยู่แล้วในเกม ซึ่งทาง Ubisoft เนี่ยก็อยากให้เหล่า player เนี่ยได้ทดลองวิธีการต่อสู้แบบใหม่ๆ วิธีการเข้าลอบสังหารแบบใหม่ๆ ด้วยในการใช้ perk ต่างๆ ที่มีอยู่ในเกม AC Shadow นั่นเองนะฮะ มี perk ที่ช่วย boost การลอบสังหารกลางอากาศหรือ Air Assassination นั่นเองทำให้ลอบสังหารง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่ง skill ต่างๆ ที่ช่วยอัปเกรดการลอบสังหารในตอนกลางคืนได้อย่างดียิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทาง Developer เขาหยิบยกมานำเสนอนั่นเองนะฮะ คือตามปกติแล้วเนี่ยการลอบสังหารตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายกว่าในตอนกลางวันอยู่แล้วนะ เพราะเนื่องจากอะไร เพราะเนื่องจากพอกลางคืนปุ๊บศัตรูก็ยิ่งมองไม่เห็นแล้วมีจุดอับให้ซ่อนได้อย่างดียิ่งขึ้นนะฮะ การลอบสังหารมันก็เลยทำให้สะดวกมากกว่า แต่ในทางกลับกันการที่มีระบบลอบสังหารได้ในทันทีเนี่ยทาง Developer เองก็กลัวว่ามันจะทำให้เกมนั้นหมดสนุกแน่นอน เพราะว่าเขาใส่รายละเอียดอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมายให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทดลองเล่นกัน แต่มันจะจบทันทีถ้า player ส่วนใหญ่นั้นยังเลือกที่จะลอบสังหารทุกตัวได้ในทันทีทันใด อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งเราเองก็ต้องมานั่งดูอีกทีว่าพอตัวเกมเต็มออกมาเนี่ยความรู้สึกที่เราเล่นใน สอง แบบนี้มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งการทำ combo skill หรือ perk ต่างๆ ภายในเกมเนี่ยก็ได้รับการออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้เหล่า player เนี่ยมีความกล้าที่จะทดลอง perk ต่างๆ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ตัว player นั้นอยู่ในสถานการณ์นั้นอยู่นั่นเองนะ เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อจะได้สร้างทางเลือกที่หลากหลาย แล้วก็มีการวางแผนการต่อสู้ที่ รัดกุมยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าใครที่อยากจะเล่นแบบคลาสสิกเนี่ยก็สามารถเลือก way นั้นได้ตลอดรอดฝั่งได้เช่นกันนะฮะ ก็คือ always stick with one shot assassination นะฮะ อันนี้ก็เป็นการยืนยันจากทาง Director เองเลยว่า Player นั้นสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง สอง แบบเลยก็คือเล่นแบบคลาสสิกสไตล์หรือ one shot assassination นะฮะ ก็คือลอบสังหารครั้งเดียวจอด ไม่ว่าจะเป็นตัวบางหรือตัวหนาสามารถทำได้หมด หรือจะเลือกเล่นแบบใช้ perk ใช้ skill ช่วยเหลือ ในการลอบสังหารหรือในการเข้าไปปะทะศัตรูนั่นเอง อันนี้ก็อยู่ที่ทาง player เองที่จะสามารถเลือกได้แหละว่าอยากเล่นแบบไหนนะ ใครเลือกคลาสสิกก็ยาวๆเลยคลาสสิก ใครเลือกแบบ อาร์ พี จี ก็เลือก อาร์ พี จี ไปเลยยาวๆ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งตัวเลือกตรงนี้เราเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เลือกตั้งแต่ต้นเกมหรือเปล่า หรือเลือกได้ในขณะเล่นนั่นเองนะฮะ ถ้ามันสามารถเลือกได้ในขณะเล่นเนี่ย มันก็โอเคตรงที่ว่าถ้ารู้สึกว่าระบบ perk ระบบ skill ในเวลาเนี้ยบางสถานการณ์มันยากไปก็ปรับเป็น one shot assassination ก่อนในบางสถานการณ์ก็ได้ หรือถ้าตัวเกมให้เราปรับตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย ก็คือก่อนเข้าเกมแล้วก็ให้เลือกเป็น one shot ก่อนเนี่ย ก็คือต้องใช้ท่าไหนท่านั้นยาวๆยันจบเกมเลย ซึ่งเราเองก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะมีการพูดเสริมว่าหลังจากมีการ delay ครั้งล่าสุดเนี่ย ตัวเกม AC Shadow เนี่ยก็กำลังจะมาถึงในอีก สาม สัปดาห์ข้างหน้าแล้วนะฮะ เพราะว่าในวันที่ข้าพเจ้าถ่ายอยู่นั้นก็คือวันที่ สอง มีนานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเกม AC Shadow นั้นก็จะเหลืออีกประมาณ สิบแปด วันนะฮะ ก็จะได้สัมผัสกับ AC Shadow กันแล้วนะฮะ ซึ่งทาง Ubisoft เองก็ยังคงมั่นใจอย่างเปี่ยมล้นว่าตัวเกมนี้จะสามารถสร้างยอด Pre-order ได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันเป็นจริงหรือไม่ จากข่าวที่ผ่านมานะฮะที่ยอด Pre-order ล่าสุดอยู่ที่ สามแสน Pre-order นะ แต่เชื่อว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไม่มากก็น้อยแล้วนะฮะ ยังไงเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะฮะ แล้วคุณผู้ชมล่ะฮะ จนถึงทุกวันนี้คุณผู้ชมอยากเล่นแบบไหนมากกว่ากันระหว่าง One Shot Assassination ก็คือสามารถลอบสังหารศัตรูทุกตัวได้ในครั้งเดียวเหมือนภาคคลาสสิกที่ผ่านมา หรือชอบสไตล์การเล่นแบบ อาร์ พี จี ที่ผ่านมานะฮะ มีการอัพ perk อัพ skill เพื่อช่วยในการต่อสู้ที่หลากหลาย หรือช่วยในการเข้าลอบสังหารศัตรูในรูปแบบต่างๆ มากมายนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกเองก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะฮะว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบเล่นแบบไหนนะฮะ โอเคครับสำหรับข่าวในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามข่าวในส่วนของ Assassin's Creed Shadow จากทาง Channel ของเรานะฮะ ถ้าข้าพเจ้าอ่านข่าวผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎของชุมชน แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้เราอ่านข่าวเกี่ยวกับ Assassin's Creed Shadow ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สวัสดีครับ